ลาบเมืองล้านนา 2566 ศุกร์ที่ 31 มีนา และเสาร์ที่ 1 เมษายน 2566 ลานกิจกรรมด้านหน้าห้างเมย่าเชียงใหม่
ที่ห้องประชุมจามเทวี ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดลำพูน นายสันติธร ยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานในการประชุมคณะกรมการจังหวัดลำพูน นายอำเภอ และหัวหน้าส่วนราชการ ประจำเดือนมีนาคม 2566 ครั้งที่ 3/2566 โดยมี นายอนุพงษ์ วาวงศ์มูล นายชาตรี กิตติธนดิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม การประชุมครั้งนี้มีวาระที่สำคัญประกอบด้วย เรื่องการติดตาม รายงานสภาพอากาศ สถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดลำพูน รายงานการเบิกจ่ายงบประมาณ รอบ 6 เดือนแรก และการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ในด้านต่างๆ ทั้งการเตรียมการเฝ้าระวังภัยในช่วงหน้าร้อน และอื่นๆ ส่วนประเด็นการขับเคลื่อนงานตามนโยบายของรัฐและจังหวัด อาทิ การดำเนินการตามแผนปฏิบัติการลำพูนเมืองสะอาด สู่ความยั่งยืน ปี 2566 การเตรียมพร้อมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2566 โดยในปีนี้จังหวัดลำพูนมุ่งเป้าลดการเสียชีวิต และการบาดเจ็บสาหัสของผู้ใช้รถใช้ถนนอย่างจริงจัง ซึ่งจะมีมาตรการเตรียมความพร้อมในทุกๆ ด้าน ไม่ว่าในเรื่องการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ ส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนทุกช่วงวัย ตระหนักถึงอันตรายของการขับขี่ และการป้องกันตนเองอย่างปลอดภัย ทั้งมีมาตรการและข้อกฎหมายที่เข้มงวดสำหรับผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร แนวทางมาตรการรณรงค์เพื่อสืบสานคุณค่าทางวัฒนธรรม เนื่องในวันประเพณีสงกรานต์ 2566 ภายใต้ชื่อ สืบสานสงกรานต์วิถีไทย ร่วมสานใจสู่สากล การขับเคลื่อนโครงการสร้างเสริมสุขภาพเชิงรุก เพื่อลดภาวะคลอดก่อนกำหนดเป็นต้น ธมิสา รายงาน